สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง RB Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทย และในหลายประเทศทั่วโลกนั่นก็คือ Toyota Hilux Revo ถ้าพูดถึงรถกระบะที่ทั้งแกร่งประหยัดน้ำมันและทนทาน Hilux Revo ต้องติดอันดับต้นๆอย่างแน่นอนด้วยความเชื่อมั่นจากผู้ใช้งานจริงทั่วประเทศ และการพัฒนาอย่างต่อเนื่องจาก Toyota ทำให้ Revo กลายเป็นตัวเลือกที่หลายคนไว้วางใจรูปลักษณ์ภายนอกของ Revo รุ่นล่าสุดเรียกได้ว่าดุดันสปอร์ตและแข็งแรงตั้งแต่ไฟหน้าแบบเลดกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ไปจนถึงดีไซน์กันชนที่ดูบึกบึนมากขึ้น ใครเห็นก็รู้ทันทีว่าไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาเล่นภายในห้องโดยสารให้ความรู้สึกกว้างขวาง และมีความเป็นรถยนต์นั่งมากขึ้น คอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมระบบหน้าจอสัมผัสที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ในบางรุ่นพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติและช่องเสียบ ยู เอส บี ที่สะดวกต่อการใช้งานขุมพลังของ Revo มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล จี ดี ขนาด สองจุดสี่ และ สองจุดแปด ลิตรที่ให้แรงบิดสูงตั้งแต่รอบต่ำไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือบรรทุกของหนักก็เอาอยู่หมด การตอบสนองของเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดก็ทำได้ลื่นไหลรองรับทั้งงานบรรทุกและการขับขี่ในชีวิตประจำวันช่วงล่างเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Revo เพราะได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับน้ำหนักได้ดีขึ้น แต่ยังให้ความนุ่มนวลเวลาขับแบบไม่บรรทุก เหมาะกับทั้งคนที่ใช้ทำงานและคนที่ใช้เป็นรถครอบครัวระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน เช่นระบบเบรก เอ บี เอส ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ถุงลมนิรภัยรอบคันรวมถึงกล้องมองหลังและในบางรุ่นยังมีระบบเตือนก่อนการชนอีกด้วยอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนรัก Revo ก็คือเรื่องของความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตรที่วิ่งทางไกลได้เกิน สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าเยี่ยมมากสำหรับรถกระบะสุดท้ายคือเรื่องของราคาที่ถือว่าสมเหตุสมผลมาก เริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสน ต้นๆไปจนถึงรุ่นท็อปที่ราคาล้านต้นๆแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือความคุ้มค่า ทั้งสมรรถนะความทนทานและศูนย์บริการที่หาง่ายทั่วประเทศถ้าใครกำลังมองหารถกระบะสักคันที่ไว้ใจได้ ใช้งานได้ทั้งบรรทุกและเดินทาง Hilux Revo เป็นตัวเลือกที่คุณควรพิจารณาอย่างยิ่งฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง RB Review ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ